Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้เบนซินปี 2011 โปรโมชั่นของเราที่ 259,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ แม็กลายสวยสุดๆเลยค่ะ ขับดีมากๆเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า กุญแจบิดสตาร์ท แอร์แบ็กคู่ กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะคันนี้ส่งแค่เดือนละ 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะมีเก๊ะด้วยนะ เอาไว้ใส่ของสะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ สภาพดีค่ะคันนี้ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @MP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ